สวัสดีทุกคนกลับมาเจอกันแล้วนะครับ วันนี้เรามีเกมที่มีชื่อว่า The Pedestrian นะครับผมหรือแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าจาก Google Translate เนี่ย มันแปลไม่ผิดนะครับ แปลว่าคนเดินเท้า หรือทางเท้า ผิดอย่างนี้โทษมัน <laughs> โทษ Google Translate ครับเราไม่เกี่ยวนะครับ เกมนี้ถามว่าเป็นเกมยังไง เป็นเกม Puzzle ครับที่มีคอนเซปต์น่าสนใจมาก ในเว็บ itch dot io นะครับมีคนพูดถึงว่าเออมันเป็นเกมที่มีคอนเซปต์แจ๋วรู้สึกว่าทุกอย่างนะมันมันแปลกไปจากเกม Puzzle ที่ควรจะที่ที่เขาเคยทำทำมามันดูแปลกกันหมดเลยนะครับผมก็มันก็อินดี้ครับเข้าใจง่ายๆ อยู่ที่ว่าคอนเซปต์ของเกมนะครับ เราจะรับบทเป็นตัวเส้นนะครับ ตัวหนึ่งโง่ๆวิ่งไปหาจุดหมายของเรา ซึ่งก็ยังไม่รู้จุดหมายคืออะไรครับ มันบอกให้เราไปเราก็ไปนะครับผมอ่ะโอเค รู้สึกว่า ดับเบิลยู เอ เอส ดี กระโดด แล้วก็แค่นี้เองครับ ตามหลักน่าจะไปทางนี้เมาส์หลบไปน่าจะไม่ได้ใช้ โอเค เดินมาทางนี้ปุ๊บ อ๋อ มันต่อกันเป็นฉากๆก็ว่าทำไมเขาว่ามันเจ๋งๆ คือปกติ puzzle มันจะลงอยู่ที่ฉากเดียวครับ นี่เหมือนตัวเราเดินมันเดินไปเรื่อยๆทะลุจากห้องนึงอีกห้องนึง ถ้าจากที่เขาสอนข้างบนไม่ผิด ก็เพราะการเชื่อมต่อต่างๆนะครับผมให้กด F แล้วก็เชื่อมต่อประตูมาประตู อย่างนี้ โอเคครับ แล้วก็ลองวิ่งดู โอเค อยู่ที่ว่าเราจะไปทางประตูนู้นใช่ไหม ก็ยืดป่ะ โอเคครับ แล้วก็ปล่อย อ๋อ ง่ายเหลือเกิน <laughs> เพิ่งเล่นสองด่านครับ เริ่มสบประมาทเกมแล้ว แต่เฮ้ยชอบชอบคอนเซปต์นะ เหมือนตัวเส้นครับ มันจะวิ่งไปตามฉากนะ เพราะว่าฉากทุกอย่างหมุนตามตัวละครเราเดินอยู่นะครับผม เนี่ย และฉากไม่ใช่ขี้ๆนะ ดูสิ เกมนี้ฟรีนะครับบอกเลย แต่ว่าอีกหน่อยครับตอนทำมาขายก็น่าจะมีคนซื้อถล่มทลาย ถ้าเราเดินกลับไปลิฟต์จะปิดไหม เราเดินมาลิฟต์เปิดเปิดแล้วไม่เป็นไรครับ เราวิ่งกลับมาที่ป้ายตรงลิฟต์นะครับผม ทะลุมาทางนี้ปุ๊บ เราก็ต้องยังไงต่อ ลิฟต์ลงเองครับโดยที่ไม่ต้องกดหอยได้เลย โอเคนะครับผมลงมาทางนี้ ดนตรีเปลี่ยนไป เฮ้ยดนตรีเพราะอ่ะ เฮ้ยเปิดฟังได้ เปิดฟังได้ ไม่ต้องใส่ backing track เองละ โอเคนะครับผม อ๋อ ความเจ๋งมันอยู่นี่นี่เอง ถึงว่ายูทูบเบอร์ฝรั่งรีวิวกันชอบกันหลายคนเลย Pedestrian ชอบอ่ะ เฮ้ยดูสิ ทุกอย่างมันวิ่งไปตามฉากหมดเลยเห็นไหมครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าให้เราเชื่อมต่อห้อง เราจำเป็นจะต้อง สัญลักษณ์กดลงเพื่อลงมาอย่างนี้ โอเคครับงั้นก็เชื่อมต่อง่ายๆไปก่อนดูสิครับว่าจะเป็นยังไง เย้เฮวิ่งไปทางนี้ปุ๊บ จำ <laughs> ไม่ถึง แล้วต้องทำไงอ่ะ เอ่อ นี่มานี่ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลื้อก่อน เอาเจ้านี่มาทางนี้ เจ้านี่มาทางนี้ ไม่รู้ครับไขว้กันมั่วๆมันก็คงถูกสักทางหนึ่งครับ นี่ขึ้นมาทางนี้ นี่ลงไปทางนั้น แล้วนี่ก็ขึ้นมาทางนี้อ๋อโอเคครับผมเป็นการไขว้กันอย่างนี้นี่เองเข้าใจละ โอเคนะครับ ที่แรกเราเริ่มจากห้องจากห้องนี้ใช่ไหมเราขึ้นมาทางนี้ก่อนครับ ลงมาแล้วขึ้นมาทางนี้ถูกต้อง โอเคไปต่อครับ ชอบดนตรีประกอบจัง ดูดูตามฉากไว้นะดูสิ สายฟงสายไฟทุกอย่างเขาถูกสร้างมาดีหมดเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่เป็น texture ที่ติดกับเอ่อกับตัวกำแพงครับ แต่มันเป็นเส้นเส้นนูนขึ้นมาจริงๆ ดูพวกลูกเซอร์กง circuit สวิตช์นะครับ ทะลุมาทางนี้ได้เวลา puzzle อีกแล้ว มีบันไดให้ลง ชอบระบบการสอนนะครับ เหมือนเอาทีวีตามฉากต่างๆที่มีอยู่จริงครับ มาคอยสอนเรา เราต้องลงมาทางนี้ อ๋อไม่ได้ครับ เหมือนขั้วตรงนี้ครับ จะต้องเป็นขั้วที่เข้ากันได้พอดี หมายความว่า โอเค ลากห้องได้สินะ เอาห้องมาไว้นี่ น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ต่อห้องนี้ นี่ต่อห้องนี้ ลองวิ่งดูครับ โอเค แล้วก็ลง ถูกต้องครับ พัซเซิลก็ค่อยยากขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยครับ แต่ก็ยังคงสอนอยู่เรื่อยๆ สายไฟเบอร์หนึ่งครับผม ตามสีเลย สายแข็ง โอเคนะครับผม อยู่ที่ว่าพามาทางนี้ปุ๊บ น่าจะเป็นโรงงานหรือโกดังบางอย่างนะครับ มีพวกท่อส่งลมส่งแก๊สพวกนี้อยู่ และสายไฟก็ล่างแบบหยาบๆนะครับผม ไม่ได้ติดตั้งให้ดีเท่าไหร่ มีอิฐบล็อก มีเจ้าเอ่อบล็อกไม้ด้วย อยู่ที่ว่าทางออกเราอยู่ทางนี้ เราต้องหาทางมาที่ ต้องขึ้นทางนี้ทางทางออกนะครับ ต้องแยกไว้ก่อนทางออกมันต้องใช้ทางขึ้น ซึ่งตัวที่มีทางขึ้นคือเจ้านี่ โอเคนะครับ อยู่ที่ว่า แยกอย่างนี้ก่อน อันนี้ต้องอยู่ติดกัน เจ้านี่ต้อง อยู่ทางนี้ น่าจะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวลองลากเส้นดูก่อน ลงมานี่หนึ่ง ลงไปนี่สอง ขึ้นมานี่สาม น่าจะไม่ผิดนะครับ อะลองดูก่อนซิว่าเป็นยังไง เกิดลงไปทางนี้ มาทางซ้ายเล็กน้อย ลงไปนิดหน่อย กระโดดขึ้นสักนิด โอ้ว้าว ความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอัจฉริยะนี่คืออะไรนะครับผม อย่างที่ว่าครับ ง่ายๆ แรกๆครับ ต่อจากนี้เดี๋ยวก็รู้แล้วครับว่าพี่น็อตสายดึกดำดื่นมันเป็นยังไง อืม ชอบจังเลยฉาก ถึงว่าฝรั่งรีวิวดีๆ ตรงนี้ก็เป็นจุดพักสมองนะครับผม ให้แบบว่าแค่ยืนอยู่เฉยๆ ประมาณว่าเป็นประตูปึ๊บปั๊บ พักความคิด ชอบกล้องมันแพนตามฉากหมดเลย เราวิ่งไปที่ไหนกล้องมันก็แพนตาม The Pedestrian นะครับผม คนเดินเท้า หรือว่าอะไรก็มูทางเท้า โดดขึ้นมาทางนี้ ไปต่อปึ๊บ เพลงเขาใส่มันก็พอนะเนี่ย จริงๆ ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์อยากดูดไปทำเป็น backing track ของเพลงเวลาทำพวกคลิปต่างๆจังเลย กด E เพื่อหยิบของแล้วก็ปล่อยครับ ไป interact พื้นฐานครับของเกมทั่วไป เพื่อเปิดกุญแจห้องทางโน้น อ๋อมาสอนตรงนี้ครับ กด E ถ้าเกิดเจอคันโยก กด E เพื่อปาของ เหรอปาได้ด้วยเหรอ ในรูปมันปาของนะครับผม แต่ว่ามันทำได้แค่โยน แสดงว่าต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ถัดจากนี้ไป วิ่งไปปุ๊บ ทะลุมาทางนี้ขอมองทีวีอีกรอบ นี่เหมือนจะเป็นออฟฟิศครับ ห้องทำงานบางอย่าง เขาเก็บรายละเอียดทุกอย่างหมดเลยดีจัง มาทางนี้ปุ๊บ หลุดเข้ามาในโซนโกดังนะครับผม ตัวเราไหลมาทางนี้เรื่อยๆ ทะลุมาทางนี้แล้ว ได้เวลาใช้ puzzle ครับ ประตูทางออกอยู่ทางนี้ เอ๊ะ ก็ไปตามทางก็น่าจะถึงนี่หว่า เรามาดูก่อนนะครับ ว่าถ้าเราไปตามทางมันจะผิดตรงไหน อ๋อ ไปตามทางต้องหากุญแจมาให้ได้ก่อน โอเคครับ หมายความว่าต้องมาที่ห้องนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ทะลุมาที่ห้องนี้สินะ เท่ากับว่ารื้อเส้นออกไป รื้อเส้นออกไป รื้อ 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 เรื่องของรื้อไม่ใช่เรื่องของอัว โอเค มาทางนี้ปุ๊บ นี่นะครับ ช่วยรับทางนี้ก่อน ไม่ไม่ไม่ เราต้องอยู่ทางนี้เลย แล้วก็ มา ตรงนี้นะครับ ลงที่ทางนี้หนึ่งครั้ง เพื่อเก็บกุญแจ ทะลุมาที่ประตูนี้ เพื่อมาที่ทางนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ยื่นไปทางนี้ น่าจะใช่นะครับผม น่าจะใช่นะ <laughs> เชื่อในความอัจฉริยะของตัวเอง ลงมาหนึ่งครั้ง กดเก็บกุญแจ <laughs> เปล่าเปล่าเปล่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> ความมั่นใจมาจากไหนนะครับผม อ่ะโอเค มาทางนี้เรื่อยๆ ข้างหลังมีฉากฟกลงฟอกลิปสวยมากเลยอะ อย่างที่ว่าครับมันแปลกแหวกแนวจริงๆนะ ปกติไม่ค่อยเจอเกมที่กล้องมัน dolly ตามฉากต่างๆนะปกติเราจะเป็นจุดศูนย์กลางแล้ววิ่งไปหา นี่คือแบบมัน pan ตามเราไปหมดทุกที่เลย เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าเกมเต็มมาใส่มีลองกัน ถ้า feedback ดีนะ อยู่ที่ว่าจะขึ้นมากุญแจยังไงนี่สิ ได้เวลาหาอีกแล้ว เราอยู่ที่ห้องทางนี้ ประตูทางออกอยู่ทาง นี่แหละ ห้องที่เรายืนอยู่ แต่ว่าเราต้องหาทางไปเอากุญแจให้ได้ ซึ่งหมายความว่า เราขึ้นไปทาง นี้เหรอ แล้วก็ลงมาทาง นี้เหรอ นี่นี่ลากมั่วๆนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิด ใช่ไหมอ่ะ ลองวิ่งดูครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าถูกหรือผิด มาทางนี้ลงไปทางนี้หนึ่งครั้ง ไปทางขวาอีกหนึ่งครั้ง ก็เก็บกุญแจหนึ่งครั้ง โอ้ว้าว ว้าว ว้าว นี่เรามั่วเหรอเนี่ยนะครับผม ความมั่นใจเริ่มมาอีกแล้ว ว้าว เวลาจะย้ายฉากทีไรนี่เราจะต้องหยุดมองทุกทีเลยนะ เนี่ย ขนาดแค่การแพนกล้องเขายังค่อยๆลอดผ่านทางลูกกรงเล็กๆเลยเห็นไหม เนี่ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ทางนี้แล้วก็เป็นจุดเอาไว้พักครับ พักผ่อนหย่อนสมองสังเกตฉากต่างๆ เป็นโกดังบางอย่าง ถึงเขาจะไม่บอกก็เหอะว่า backstory เกี่ยวกับเออเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับ แต่เหมือนข้างหลังนะครับ มันจะมีเป็นรูปลายเส้นนะครับ เหมือนเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง ผู้ชายเล่นเครื่องบิน ผู้หญิงเก็บของ หันหลังมาชนกัน สักพักนึงต่อยกัน <laughs> ไม่ใช่ครับ หกล้มทั้งคู่ และมิตรภาพก็บังเกิด โอเคนะครับผม ผ่านมาสิบปีเป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว ไม่ <laughs> ใช่นะครับ ชงเรื่องซะมั่วเลย ผู้ชายเก็บของให้ผู้หญิงหัวเราะ ผู้หญิงจับมือ ผู้ชายจับมือ โอเคครับ แล้วก็วนกลับมาที่เก่าใช่ไหม ผู้ชายเริ่มเล่นเครื่องบินครับ อย่างที่บอกครับสิบปีต่อมาเป็นผัวเป็นเมียกัน <laughs> โอเคนะ ตรงนี้น่าจะเป็น backstory ละมั้ง ไม่รู้นะครับว่าหมายถึงตัวละครที่เราวิ่งไปหาเนี่ย คือการตามช่วยผู้หญิงหรือว่าตามช่วยใครสักคนหรือเปล่า เพราะเกมมันยังไม่เสร็จดี มีคอนเซ็ปต์แค่ว่าไปถึงจุดหมาย แต่ไม่รู้จุดหมายนี่คืออะไรนะครับผม วิ่งไปต่อ เสพเสพอันนี้ครับ แต่อันนี้เหมือนเป็นจอบรรยายงานครับผม เดี๋ยวโฟร์แมนครับมานั่งคุยกัน โกดังบางอย่าง เราได้อ่านสินค้าด้วยนึงสิครับ พวกนี้คือสินค้าที่มีชื่อว่าบัตตูด <laughs> มันมันมันตูดมันคือบัตจริงๆนะ เอ่อ อีกแล้วเหรอ สินค้าเครือบัตเหรอ แต่ไม่ได้บอกว่าบัตนี่ขายอะไร โอเคนะครับ อยู่ที่ว่าเราอยู่ตรงนี้ ต้องค่อยไปอย่างช้าๆครับใจเย็นๆ ค่อยๆคิดนะครับ เราอยู่ทางนี้ประตูทางออกต้องหาทางเข้าทางออกให้เจอครับ ทางออกต้องเข้าทางซ้ายเท่านั้น หมายความว่าต้องเข้าทางขวาเท่านั้นกับว่ามันอยู่ซ้ายแน่นอน ส่วนเรานะครับทำได้แค่ทางขึ้นเท่านั้น หมายความว่าต้องเตรียมตัวทางลงมารับไว้ทางนี้ แล้วก็เอาทางนี้ มาไว้อย่างนี้ ทางนี้มาไว้อย่างนี้ ดูเข้าท่าที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวลองวิ่งดูครับผมว่าถูกต้องไหม นี่เป็นการลิงก์แบบมั่วๆนะครับ แค่เอามุมมันต่อๆกันนะครับ แค่เอาตัวต่อๆกัน แต่ถ้าง่ายอย่างนั้นก็แย่สิ คนดูก็เบื่อแย่สิ ใช่ไหมปึ๊บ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  แล้วเราก็ผ่านประตูลงมาทางนี้ กระโดดขึ้นไป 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 วิ่งมาทางนี้ต่อ กงจักรเหรอ น่าจะฆ่าเราได้ขอลองเฉียวหน่อย ตาย โอเคครับ เท่ากับว่าต้องระวังกงจักรให้ดี ห้ามโดนกงจักร โอเค อืม กินน้ำก่อนมาอัดขอโทษทีครับ เดินมาได้เลย เดินลมให้พ้น ลงมาทางนี้ วิ่งไปทางนี้ต่อ เก็บกุญแจ ยังพอเดาได้นะครับผม เขาเรียกว่า puzzle ยังไม่ค่อยหนักหนาเท่าไหร่ ถ้า puzzle หนักกว่านี้พี่น้องน่าจะแก้ไม่ได้แล้ว โอเค ทะลุมาทางนี้ เปลี่ยนฉากไปแล้ว ฉากโฟล์คลิฟต์ที่มองไกลๆนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มเคลื่อนที่มาหาช้าๆ แต่มุมกล้องแกว่งๆนิดนึงนะครับ ก็ต้องไปแก้นิดหน่อย ทะลุมาทางนี้แล้ว เสียงอะไรบางอย่าง อันนี้เหมือนจะเป็นคันโยกนะครับ น่าจะหมายถึงเจ้าลิฟต์นี่หรือเปล่า ที่เขาบอกครับว่ากด E เพื่อคันโยก หมายความว่าต้องหาทางออกก่อน ทางออกอยู่ทางนี้ทางออกลับจากข้างบนเท่านั้น มันทางออกเลื่อนไว้ล่างไว้ก่อน ส่วนทางนี้ก็มีตั้งสามทาง มีหนึ่งมีสองมีสาม เจ้านี่คือคันโยกที่รับเจ้านี่มา เดี๋ยวลองลิงก์ง่ายๆก่อนครับว่าถ้าเกิดเราโยกคันโยกแล้วจะเป็นยังไง เอียะ โยกคันโยกแล้วจ้า อ๋อโอเคครับ ถ้าเราโยกคันโยกมาทางนี้ ทางจะจะปิดใช่ไหม อ๋อจะเปิดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราปิดล่ะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้คืออะไรกลับที่ก่อน ค่อยๆนึกนิดนึงนะครับ โอเค แยกเจ้านี่กลับมา เราต้องเดินทะลุไปให้ได้สินะ ทางที่รับเฉพาะทางขวาคือทางนี้ โอเค เอาทางนี้มารับทางขวาก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็หาทางที่รับทางขึ้นก่อนหนึ่งครั้ง ทางที่รับทางขึ้นเหรอกิวิเจ้าทางนี้ครับที่มันรับทางขึ้น นี่ก็รับได้นะ นี่มีบันไดสองทางครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าทางไหนดีกว่า โอเคหนึ่งครั้ง แล้วก็ ลากเจ้านี่มาเชื่อมต่อทางนี้สินะ เจ้านี่ไปทางนี้ ผิดถูกไม่รู้ครับ เดี๋ยววิ่งดูก็รู้ครับ ค่อยๆแก้กันเป็นฉากๆ มาทางนี้ปุ๊บขึ้นบันไดกดขึ้นเพื่อขึ้น กดลงเพื่อลง บอกเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับผมปา ทางนี้เหมือนกันครับ มาทางนี้ แต่ว่าเราขึ้นไปมากกว่านี้ไม่ได้ เอาขึ้นได้ แต่ว่าติดตรงนี้สินะ ลองไปดูที่คันโยกดูครับ ว่าคันโยกช่วยได้ไหม หากเราผลักคันโยกมาทางขวาล่ะ ทางจะค่อยๆอ้าออกไป แสดงว่าถูกต้องครับ วิ่งรอบเดียวเสร็จเลย แหมครับ ความเทพของมันด้วยปัญญาปัญญังเลยจริงๆ ปึ๊บ เป็นฉากไว้พัก นี่เริ่มมีท่อหน่อยนึงครับผม ท่อไว้ทำอะไร ท่อไร้สายไฟเหรอ โอเค เจอ puzzle ไม่หวาดไม่หวั่นเลยฮะ ก็อย่างว่าครับเป็นเกม puzzle ทะลุมาทางนี้มีประตูสองทาง puzzle อีกแล้ว โอเคนะ เกมนี้อย่างที่บอกครับ บอกแต่ต้นคลิปนะเป็น puzzle ใครที่อยู่ดูอยู่มาถึงจนตรงนี้ก็เฮ้ย อยู่ดูมาถึงตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับมันเป็นเกม puzzle คงจะมีหลายคนแหละที่บอกพี่น็อตเล่นหอยอะไรให้ผมดูเนี่ย มันคือ puzzle นะครับ you know มันคือ puzzle puzzle คือต้องเล่นไปคิดไป อันนี้มาทางซ้าย นี่มาทาง เอ่อฮะ แป๊บนึงงงนะครับผม เราจะมาทางตัวนี้ หรือว่ามาทางตัวนี้ มองหาความเป็นไปได้ก่อนครับ เอ่อ ทางออกนะครับ เป็นทางขึ้น หมายความว่าตัวรองทางออกก็ต้องเป็นทางขึ้นเหมือนกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นทางนี้ โยกลงไป ทางออกอยู่นี่ ทางขึ้นอยู่นี่ หมายความว่าลิงก์จากทางออกถอยกลับมาครับ ใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางนี้ ต้องหาทางลิงก์มา ทางนี้ล่ะ ลิงก์มานี่ นี่ลิงก์มานี่ นี่ลิงก์ไปนี่ เดี๋ยววิ่งดูก็รู้ครับ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน อ่ะ โอเค วิ่งไปเก็บกุญแจก่อน เก็บมา เก็บไป วิ่งทะลุ ลง ลง ซ้าย ลง ปึ๊บ แล้วก็โยกคันโยก เปิดประตู วิ่งไปต่อ มันจะทับเราไหมอ่ะ ถ้าทับมันจะตายป่ะ โอเคครับ ตาย โอเคครับ ไม่น่าลองเลย วิ่งต่ออีกรอบนึงครับ อย่างว่าครับเป็น demo คงไม่ใส่เออพวกที่มันยากเกินไปอะครับ ไม่งั้นคนคงจะเบื่อกันซะก่อน เอาที่แบบมันพอไหลไปได้เรื่อยๆหลับพี่น็อตเล่นได้คนอื่นก็เล่นได้อะครับ เพราะพี่น็อตหัวด้าน puzzle นี่แย่มาก ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นไป ขึ้นไป ทะลุไปต่อครับ ทะลุมาฉากต่อไปเป็นเหมือนบริษัทบัสแน่นอนครับ บัสมี เอส ด้วย เป็นแก้มตูดสองข้างนะครับผม ตอนนี้เหมือนเป็นป้ายเขียวๆสักอย่างหนึ่ง ลงมามีสปริง ลงมามีสปริง เด้งไม่เท่าอันที่แล้วฮะ หรือเพราะอันที่แล้วมันสูงกว่า ทะลุมาทางขวาหนึ่งครั้ง ก็ อ๋อ โอเคครับ เป็นป้ายจบ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่เล่น The Pedestrian Demo นะครับสนับสนุนเราได้ทางที่ Kickstarter นะครับผม ก็อย่างที่ว่าครับ ลิงก์ตามนี้เลย Facebook สกูสกูกุมาร์ทนะครับผม Twitter นะครับสกูกัมอาร์ตนะครับผม แล้วก็เว็บนะครับ สกูกัมอาร์ต ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ครับเราสามารถสนับสนุนเขาได้ทาง Kickstarter นะครับ เป็นเว็บระดมทุนนะครับ ให้คนไปช่วยระดมทุนให้กับพวกเกมอินดี้ที่เขาขาดทุนครับ แล้วก็ไปช่วยเขา แล้วเขาอาจจะตอบแทนกับเรา อาทิเช่นตัวเกม แผ่นซีดี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีคุณค่ากลับมา หรือไม่ที่บางทีเนี่ย อาจจะมีชื่อเราไปอยู่ในเครดิตของเกมเหล่านั้นเลยก็ได้ เกิดเราเป็นคนสนับสนุนรายหนักๆนะ อันนี้ถือว่าพี่น็อตก็ช่วยสนับสนุนแบบว่าช่วยเอาเกมเขาโปรโมทแล้วกัน แล้วเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเขา เรียกเงินค่าสนับสนุนไม่แพงก็จะช่วยหน่อย แต่เกิดมันแพงจริงก็ช่วยโปรโมท ไม่ได้ขี้เหนียวครับ เอาโอเค มันก็สุดทางแล้วครับ ไปต่อจากนี้ไม่ได้กด อี เอส ซี เพื่อออกอย่างเดียวก็ขอบคุณผู้ชมทุกคน ขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ตามรับชม The Pedestrian นะครับผมก็จะจบเลยสำหรับเกม Puzzle ตัวนี้ มีคอนเซปต์ที่แปลก มีมุมกล้องที่โอเคสวย แล้วก็มีเพลงประกอบที่ฟังแล้วสบายนะครับ ผ่อนคลาย ขอบคุณนะครับ ใครดูจบแล้วชอบกันชอบเกมนี้อย่าลืมไปติดตามเขา ดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์ มีอะไรอย่าบอกอยากคุยเชิญคอมเมนต์ด้านล่างครับตามสบายอยากแชร์เพื่อนดูปุ่มแชร์อยู่ข้างล่าง กด subscribe ลูกกระดิ่งด้วยนะครับผม ช่วยกันต่อไป channel จะได้อยู่รอดต่อไปได้ <laughs> นะครับผม โอเคครับ channel นี้มันก็อย่างนี้แหละ มาเล่นเกมทุกเกมที่มันอยากเล่นครับ <laughs> ไม่มีอะไรตายตัวนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม